ทุกเพศทุกวัยทุกไซส์มีความสุขได้กับการใช้ชีวิต มีความสุขได้กับการกิน ฉีกกฎเกณฑ์ของตลาดลดน้ำหนักในโลกใบนี้ ฉีกทุกกฎเกณฑ์ความผอม ความอ้วน นี่คือความสุขของชีวิต การ casting วันนี้ก็เลยไม่มี concept ว่าคุณต้องหุ่นน้ำหนัก รอบอกรอบเอวเท่าไหร่ มาได้เลยถ้าคุณมีความสุข
หนูเห็นคำว่าเปิดรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบกินอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมา cast ค่ะ
ก็รู้สึกดีกับการ casting นะคะ ที่เขาไม่ได้ล็อกว่า beauty standard ต้องเป็นประมาณไหน ต้องอยากได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาเปิดกว้างก็คือแบบว่าขอแค่คุณดูดีดูมั่นใจดูสวยในแบบของคุณตัวเองก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงเนี้ยเลยทำให้หนูมา เพราะว่าปกติถ้าเป็นที่อื่นหนูก็ไม่ไป เพราะว่าไม่ได้มั่นว่าตัวเองสวยขนาดนั้น
ตื่นเต้นค่ะมาตั้งแต่คนแรกเลย มาถึงนี่ยังไม่เก้าโมงเลยมานั่งรอค่ะ ก็อยากจะมา casting ดูนะคะว่าเออเราจะเข้าตาไหมนะอะไรประมาณนี้อยากจะอยากไปกระทบไหล่คุณชาคริตค่ะ
อยากลองหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็อยากลองมา cast อะไรแบบนี้ดู
ผมอยากร่วมงานด้วยครับแล้วผมก็จะทำเต็มที่ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามันคือการร่วมงานกันครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศก็ยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่
กันเองนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เพิ่งเคยได้เริ่มทำค่ะ ก็มีความสุขมากค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก ไม่เคยมากองที่ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
มีมีความตื่นเต้นครับคึกคักดีแล้วก็มีความแบบมีความสนุก
วันนี้ก็เป็นการถ่ายโฆษณานะครับผลิตภัณฑ์ NEXDAY นะครับทุกคนที่มาเข้าฉากด้วยคือน่ารักจริงๆ แล้วก็ทำงานง่ายมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้แบบได้เจอพี่ชาคริตตัวจริง ๆ แล้วก็ถือว่าเป็นงานแรกด้วยค่ะ พี่ทีมงานใจดีทุกคนเลยค่ะ
บีมเคยเจอพี่คริสมาก่อน เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ก็วันนี้ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเจอพี่คริสค่ะ
สนุกมากค่ะ ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ชาคริตเป็นครั้งแรกเลย ก็รู้สึกว่าพี่เขาคือ joy มากเลยค่ะ friendly มากๆ ก็สนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์ไปอีกแบบนึงค่ะ
เป็นเรื่องราวกับสังคมไลฟ์สไตล์นะครับผมของคนหลากหลายรูปแบบนะครับผมจากหลาย ๆ ที่นะครับผมมาอยู่รวมกันได้นะครับแล้วก็สนุกสนานกับเรื่องของการกินเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราจะกินอะไรก็ได้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดีอยู่ครับ NEXDAY
ในชีวิตเราเนี่ยอยู่กับการกินถูกไหมให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตเถอะเดินหน้าลุยเต็มที่กินอย่างมีความสุขเดี๋ยว Next Day จะระวังหลังให้ก็เป็นที่มาของคอนเซปต์ Next Day เรา
คือต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่ให้ผู้หญิง plus size อะค่ะอย่างพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแนนหรือคนอื่นๆนะคะที่ให้โอกาส ต้องขอบคุณจริงๆอะค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโฆษณาตัวนี้ครับ
รู้สึกขอบคุณลูกค้า ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนในวัน casting ที่ ให้เกียรติพี่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ดีๆนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของหนุ่มรุ่นใหญ่ทั้งหลายที่รักสุขภาพนะแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโฆษณาชิ้นนี้
อยากให้ติดตามนะครับเชื่อว่าหนังโฆษณาชุดนี้ออกไปเนี่ยจะช่วยให้ทุกท่านที่เป็นตัวแทนสามารถที่จะทำการตลาดได้อย่างง่ายสะดวกสบายราบรื่นแล้วก็มีความสุขกับกระเป๋าเงินของคุณทุกคนนะ